เอาละก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยเนาะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok กันเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราทำตามกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก่อนอื่นเลยเราได้กดเข้ามาที่ Google เนาะเราให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามกันไปเนาะว่า อี เอ็ม data dot com แบบนี้เนาะ อ่ะแล้วพอได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราจะเด้งเข้ามาในเว็บไซต์ในเว็บไซต์หน้าต่างจะเป็นอย่างนี้เลยเนาะแต่ในเว็บไซต์ก็จะมีให้ได้กดลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกกันด้วยเนาะใครนะที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้กดสมัครกันไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้กดสมัครมาแล้วในหน้าต่างการสมัครเขาจะมีให้ได้กรอกชื่อกรอกเมลกรอกรหัสผ่านอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มาที่ที่ตรงข้างล่างนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันและกดสมัครไปเท่านี้ง่ายค่ะได้ไปจะสมัครกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะ อ่ะ กดผิดเนาะกดลงชื่อได้ไงเดี๋ยวช่วยตรงนี้เนาะอ่ะแล้วกดกันไป อ่ะแล้ววันนี้กดลงชื่อกันใช้งานมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วเนาะหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็ได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะก็ได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราสามารถที่จะเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเยี่ยมในส่วนตัวด้านนี้ให้กับเราและสามารถที่จะมาทำการกันได้เนาะหรือว่าใครนะที่ไม่มียอดเงินและได้ทำการเติมเงินก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าเติมเงิน อ่ะแล้วก็พอได้กดเข้ามาก็แล้วที่คือไอ้ที่การเติมเงินเนาะในหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาละว่าทำการเติมเงินก็ได้แบบนี้กันได้เนาะอ่ะแล้วก็สามารถที่จะเลือกช่องทางการเติมเงินกันได้ด้วยเนาะเพียงแค่กดเข้ามาที่คำว่าช่องทางเนาะเขาจะขึ้นช่องทางเพิ่มเติมมาจากสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็เพิ่มใหม่ตามช่องทางเป็น TrueMoney Wallet และคริปโตเคอเรนซี Perfect Money เนาะใครที่สะดวกช่องทางใหม่ในการที่จะเติมเงินก็สามารถที่จะเลือกไปได้เลยเนาะในสี่ช่องทางแบบนี้เลยเนาะอ่ะแล้วก็เป็นแบบนี้เลยเนาะสำหรับในส่วนตรงนี้เนาะเป็นแบบนี้เลยอ่ะหรือว่าใครที่เติมเงินไปได้หรือว่ามีเงินกันอยู่แล้วก็ให้กดกลับมาที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์กันได้เลย แล้วกดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเดิมเว็บไซต์ทีนี้ในหน้าต่างเดิมของเว็บไซต์ก็ได้มีหมวดหมู่บริการแบบนี้ให้เราได้มาเลือกเราก็มาเลือกกันเลยเนาะอ่ะแล้วก็เลือกไปก่อนเลยนะที่หมวดหมู่เนาะหมวดหมู่เมื่อกี้เราทำการเพิ่มยอดผู้ติดตาม TikTok ก็อยู่ตรงนี้เรากดกันไปแล้วพอเลือกกันไปได้แบบนี้แล้วที่หมวดหมู่เราก็เลือกบริการกันต่อได้เลยแล้วก็เลือกบริการ บริการแบบนี้เราได้เลือกเราก็เลือกกันไปเลยเราก็เลือกกันเนาะอ่าบริการน่าจะเลือกเป็นแรกเลยแล้วกันเนาะก็กดไปอ่ะแล้วพอเลือกไว้ได้แล้วจะหมวดหมู่ลงไปการแบบนี้เราได้กดกลับมานะที่โปรไฟล์ TikTok ของเราเพื่อการเข้าล็อกลิงก์ อ่ะแล้วพอได้ลิงก์ TikTok เรากลับมาแล้วให้ลิงก์มาวาง พอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้ได้เสร็จจำนวนด้วยการจะเพิ่มไปได้เลยเนาะเราก็ใส่กันไปเลย อ่ะแล้วพอได้ใส่ทางนี้เราก็จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อไปได้เลยเนาะ อ่ะแล้วพอได้สั่งซื้อก็ไปได้แบบนี้ขนมซื้อของเราก็ได้มีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้เนาะว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะถ้าที่ง่ายๆจะเป็นการสั่งซื้อเส้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ตามแบบนี้ก็ไปเลยหรือว่าใครที่ได้สั่งซื้อก็ไปแล้วแล้วอยากจะดูออเดอร์ว่าเป็นยังไงก็ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะจะประวัติการสั่งซื้อเนาะก็อยากจะเข้ามาดูผู้ทำการเช็คหรือว่ายังไงก็กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะหน้าต่างเขาจะมีการแจ้งบอกแบบนี้ให้เราได้ดูกันได้อย่างเมื่อกี้ที่เราทำการไปเนาะเขาก็แจ้งบอกเรามาว่าเราทำการเนาะแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อนหรือว่าอะไรอย่างไรเลยเนาะก็ตามแบบนี้กันไปได้เลยอ่ะหรือว่าใครในหน้าที่ดีที่กำลังรอเดอร์กันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันไปอยู่แล้วในระหว่างนี้เราเกิดสนใจบริการอะไรเป็นการเสริมเพิ่มเติมอยากจะดูอะไรโปรแกรมเข้ามาเรารอในส่วนเว็บไซต์เนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะที่เขาบอกบริการทั้งหมดเนาะ อ่ะพอได้กดเข้ามาแล้วที่บริการทั้งหมดเนี่ยหน้าต่างบริการทั้งหมดก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วเขาก็ทำการดูบูดบริการอะไรกันได้เนาะเพื่อใครที่สนใจบริการไหนหรืออยากทำการอะไรเงี้ยในส่วนเว็บไซต์เป็นการเพิ่มเติมก็สามารถได้กดเข้ามาที่ตรงนี้แล้วให้มาดูมาทำการอะไรกันได้ตรงนี้แบบนี้เลยเนาะอ่ะ หรือว่าใครหน้าที่นี้ที่กำลังดูบทบวกกันอยู่หรือว่าทำการอะไรกันอยู่ในตอนนี้แล้วเกิดมีปัญหาหรือว่าใช้งานอะไรกันแล้วขัดข้องหรือว่าไม่ดูเองหรือมีปัญหาอะไรยังไงเนาะก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าตั๋วเนาะ อ่ะ ก็พอได้กดเข้ามาแล้วที่คำว่าตั๋วและตั๋วของตั๋วหน้าต่างเขาได้เป็นอย่างนี้เลยเนาะกับว่าสามารถที่จะแจ้งปัญหากันได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเพียงกดเข้ามาแล้วให้มาที่หัวข้อไปหัวข้อแล้วที่ตรงนี้ไปถ้าเราเกิดปัญหาเนาะพอพิมพ์กันไปเสร็จแล้วทั้งสองอย่างนี้เราได้กดส่งตัวไปทีนี้ง่ายได้เป็นการแก้ปัญหาจากแอดมินกันได้แบบง่ายๆกันได้แล้วเนาะอ่ะก็ตามแบบนี้กันไปเลยเนาะสำหรับรายการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ตามแบบนี้กันไปเลยอ่ะแต่เมื่อใครที่ใช้งานไปแล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรยังไงเลยเนาะใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรเลยแล้วอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือรู้จักให้เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ด้วยซ้ำเนาะสำหรับใครที่ใช้งานไปแล้วไม่ได้เกิดขัดข้องเนาะได้สามารถที่จะเข้ามาที่ตรงนี้กันได้เนาะที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะอ่ะพอได้เข้ามากันแล้วที่คำว่าแนะนำเพื่อนในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนาะให้กับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ทำการแนะนำเพื่อนหรือรู้จักให้เข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้แบบง่ายๆกันได้เนาะเคยกดเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้ไปส่งให้เพื่อนเรารู้จักเนาะให้เขาที่เข้ามาในเว็บไซต์เราและเขามาทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์แล้วตอนนี้เนี่ยเราเป็นการแนะนำเพื่อนกันได้แบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็สำหรับใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขาไปที่เว็บไซต์ก็ตามมีกันได้เลย อ่ะแล้วก็เพื่อไม่เสียเวลาด้วยเนาะแต่เราแต่เรากลับมาดูที่หน้าจอไอ้ที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรากันดีกว่าเนาะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะก็ลองกลับมาดูหน้าจอกันดูเนาะ อ่ะอ่ะคราวนี้เลยเนาะเราจะเริ่มการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอจะคู่แล้วตอนนี้ยอดผู้ติดตาม TikTok เราเขาก็ได้ดำเนินการเพิ่มมาจนแค่ได้สิบแปดปีแล้วเนาะอ่ะก็เพิ่มขึ้นมาตั้งเก้าสิบหกแบบปีแล้วเราก็เราเราไปก่อนอีกสักครู่หนึ่งเนาะสักครู่นึงเนาะเดี๋ยวว่าจะเจ็ดนะเนาะอ่ะทำไมแบบนี้เนาะสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะก็ไม่ได้ยากเลยเนาะในการตามเนาะอ่ะเดี๋ยวขั้นสนใจเดี๋ยวเราก็มาทำตามหรือเดี๋ยวเข้ามาทำการเดี๋ยวจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้เนาะในส่วนของการทำเนาะก็ไม่ได้ยากเลยเนาะอ่ะแล้วเผื่อเขาได้กดเข้ามาในเว็บไซต์แล้วเราให้เข้ามาทำตามผลนั้นเดี๋ยวเข้ามาทำการกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาแล้วว่าใช้งานอะไรไปแล้วขัดข้องอะไรยังไงเนาะก็สามารถที่ไปแจ้งปัญหาแอดมินตามได้สอนกันไปได้เลยเนาะในเว็บไซต์ให้มีแจ้งปัญหาแอดมินอยู่ตรงไหนเนาะเข้าไปแจ้งกันได้เลยเนาะสำหรับใครที่เข้าไปใช้งานแล้วเกิดมีปัญหาเนาะอ่ะและในส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเนาะกับการใช้งานเว็บไซต์เนาะก็ไม่มีอะไรแต่แนะนำแล้วเนาะในส่วนเว็บไซต์ก็มีแค่ตรงนี้เนาะอ่ะถ้าไม่มีอะไรมากแล้วก็ต้องฝากหาไปไปที่นี้แล้วกันเนาะถ้าหากว่าพูดอะไรผิดไปเดี๋ยวทำอะไรพลาดกันไปในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะแต่ถ้าใครที่ดูไปแล้วไม่ถือว่าพลาดอะไรแล้วให้อภัยกันได้ต้องขอบคุณด้วยเราจะรับชมเนาะก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอบคุณนะ